สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว skin skill ของสกายเลอร์ที่เพิ่งแบบว่ามีการแจกทางด้านของ Free Fire เจ็ดปีนะอันนี้ก็เป็นแบบ skin เดิมๆทุกคนดูรอแบบดูมันปล่อยได้จะฟิวตุ้มเลยแบบจะมีเอฟเฟกต์แบบขึ้นจางๆจะแบบมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พอปรับใหม่ให้เข้ากับแบบยุคสไตล์เจ็ดปีแจกฟรีโอ้โหแบบเอฟเฟกต์อลังการคือแบบมองเห็นตั้งแต่แบบว่าอ่าถ้ายกตัวอย่างก็คือมองเห็นตั้งแต่ peak อะยันลงสีอะอะไรประมาณเนี้ยคนดูก็เลยจะมารีวิวทางด้านของ skin skill ของสกายเลอร์วันนี้ผมเพราะว่ามันโดนปรับมาใหม่กันแล้วด้วยจริงๆก็รีวิวไปแล้วแหละทางด้านของสกายเลอร์ปล่อยพลังได้สองทีนั่นเองเอามา combo คู่กับตัวนี้ก็คือ cooldown แบบไวมากๆแล้วก็มีช่วงนี้ทุกคนแบบบ่นกันเยอะๆเลยครับผมว่าเกาะสี่เกาะสามเกาะอะไรก็พังเร็วชิบหายตัวบางมากแผ่นแผ่นนี้พี่คือมันไม่แปลกเลยทุกคนคือมันทุกแต่ละคนเนี่ยมันจะใช้นะของตัวไคลอสกันเนี่ยแทบทุกคนเลยนะคือมันยิงแป๊บเดียวเนี่ยเกาะระเบิดเลยนะครับผมไคลอสเนี่ยผมก็เลยจะเอาหน้าของตัวสกายเลอร์เนี่ยเอามา combo คู่กับไคลอสเอามา combo คู่กับมิเกลแล้วก็เอามา combo คู่กับลูน่าเพิ่มความเร็วในการยิงนั่นเองก็คือจะไปเล่นปืน เอ็ม หกสิบ ให้ดูนั่นแหละวันนี้ว่ามันจะเร็วแค่ไหนหรือว่าจะไปเล่นคู่กับปืนกอซ่าบนฟ้าก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนนะผมก็ก่อนไปรับชมเกมก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปกดรับ skin ฟรีนะเจ็ดปีเดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วแหละไปดูเกมดีกว่าลุยเอาละผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่ในเกมมาแล้วนะผมเมื่อกี้ก็ขึ้นไปแบบว่ายิงเจ็ดปีมาเรียบร้อยนะขึ้นไปเอากอซ่าแล้วก็พนักของตัวซองควงเรียบร้อยผมจะมารีวิวคู่กับพนักของตัวนี้เลยนะผู้ชมครับผมไคลอสนะสำหรับ skin สกายเลอร์ในวันนี้นะครับเฮ้ยและดูเหมือนว่าในเมืองนี้จะมีคนด้วยนะครับผมมีการต่อสู้กันแล้วก็มีกองศพฮ่ากำลังโดดกำลังโดดพยายามจะโดดขึ้นเหรอเพื่อนอืมเอาแบบนี้เลยแล้วกันเปิดเลยแล้วกันตอนนี้ไคลอสยังไม่ทำงานนะผมแต่ว่าสกายเลอร์ปาไปแบบนี้เรียบร้อยล่วงแล้วผม ล่วงไปหนึ่งมาอีกหนึ่งโอ้โหสองเม็ดเกาะแตกเกาะแตกหมวกแตกเฮ้ยอือหือทะลวงเกาะทะลวงไส้ <laughs> combo นี้คือจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกอซ่าก็ได้นะคอนโดคือใช้ปืนอะไรก็ได้ที่มันลั่นเร็วๆที่ผมเป็นพวก เอ อาร์ เอ็ม หกสิบ สกาได้หมดเลย เอ็ม สิบสี่ ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบมารีวิวแบบให้ดูคร่าวๆไงเดี๋ยวถ้า เจ เอ็ม หกสิบ ค่อยจับแล้วกันเนาะโอ้อันนี้เยอะมากเลยเฮ้ยมีคนยิงอยู่ข้างหลังเมืองไปช่วยเพื่อนแป๊บละกันเพื่อนแตกหนึ่งอ่าช่วยไปก่อนแล้วก็แบบลองเบิกโดรนมาดูนะผมบินไม่โดนลูกพ่อต้องบินสิเออบินบินอื้อหือเพื่อนผมร่วงไปสองว่ะ ยิงทีเกาะระเบิดอะคนดูเกาะสั่นอะ แรงจัดนะครับผมถ้านักของตัวเนี่ยไอ้ไอ้ไคลอสเอามา combo คู่กับไอ้เนี่ย แรงเวอร์ เฮ้ยดีติด เดี๋ยวมาชุบเพื่อนแบบมีปืนดีกว่า อ้าวไม่มีตังค์นี่มา เหรียญไม่พอนะครับผม เมื่อกี้มีศัตรูอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วอ่ะ อาจจะเบอร์หนึ่งออกไปแล้วนะผมโอ้โหสายเราก็รีบชุบเนาะ เบอร์สองก็ออกเอาหรือยังไงหรือยังไงอ่ะชุบขึ้นมา ไม่ออกดิเพื่อนเออกลับมานี่มาอ๋อพับจอเฉยอ๋อแล้วดูเหมือนว่าตัวทางด้านของหมู่บ้านแฮมตันเนี่ยจะมีแบบว่าวงฟ้านะเขาดูผมจะลองไปส่องๆดูแล้วกันบอยเพื่อนตามมากับเพื่อนตามมาเนี่ย
ตามมา
ปอนพี่ปอน เหรอพี่ปอนนี่ผมปะ
บอยเพื่อนตามมา ตามมาเพื่อนอ๋อเพื่อนรีเกมไม่บักนะครับ
ตามมา
ไอ้นี่มันใครอ่ะ
อ๋อใครจะไปรู้อ่ะอันนี้ใครวะ
มันใครอ่ะพี่บอกผมหน่อย
ลงอีกหนึ่ง
จริง
Dominating.
เขาตีมอยู่ปะ
ไอ้นี่มันใครวะเออ
เขา stream อยู่ปะตัวจริงพี่ตัวจริงตัวจริง
Unstoppable.
เขามีตัววีอ่ะ
โอเค อันนี้มันสันนิษฐานถูกว่าตัวจริง
ก็วีมันได้แต่ creator ไงครับ
เออถูกต้องเพื่อน แต่ว่ามันคือใครวะมันมันคือคนดังว่ะใครวะ
ใครวะทำไมผมไม่รู้จักอ่ะ พี่ไปส่องเขาดิ
คนดังใครวะ สองไงล่ะ
ก็พับจอดิพี่ พี่ช่องเขาชื่ออะไรเดี๋ยวผมส่องเอง
เออ ใครจะไปรู้
ชื่อเคียอะไรวะพิมพ์ยากจังวะ
เออพิมพ์ยากจังเลยว่ะแค่โอ้โหแน็กซียูนี่พิมพ์ยากจริงๆเลยว่ะคนดูเนาะ ชื่อเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผม
แป๊บนึงนะครับ
อ่าผมจะซื้อนะของนี่เพื่อประกันคนดู
อืม มีตัวอะไรบ้างวะ
เดี๋ยวนะนี่ชื่อกูพิมพ์ยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
N A K
เอาตาล่าตายนะครับผมได้ไงอ่ะ
N เดี๋ยวนึงก็ดูก่อน
กูว่าเพื่อนจะตายเพราะแบบมัวแต่พิมพ์ชื่อผมนี่แหละ
N A C K
เออ มีการเสิร์ชชื่อว่ะคนดู
อย่างเน็ตช้า
โอเค เพื่อนตายข้างหลังนะครับผม
E
ไปตรงนั้น
ตายตรงนี้ ผมก็ดึงจนปืนสลิงจะหมดแล้วเนี่ยคนดู เพื่อนแยกกระจายกันอยู่มากเลยอ่ะไปช่วยใครดีก่อนดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาเบอร์หนึ่งก่อนละกัน ตั้งใจเล่นก่อนก็ได้เพื่อนเอ้ย
แม็กซียูเนี่ยนะ
อ๋ออ่านถูกด้วยนี่หว่า
เฮ้ย
เอา
พอไปแล้วพี่ชาย
ในนู้นก็มีคน เมื่อกี้ยังด่ากันอยู่เลยว่าช่องเชียอะไร
เจอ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  แล้วผมคุยกับแฟนก่อนนะพี่
โอเค
โอเคครับ
ได้ยินกูด้วยเหรอ กูไม่ได้เปิดไมค์ซะหน่อย ต้องกลับมาช่วยเพื่อนนะครับเนี่ย นี่ไง เหมือนศัตรูจะเห็นผมหรือเปล่าคอนโด ไอตัวเสื้อเหลืองๆเสื้อส้มๆเมื่อกี้มันเห็นแล้วมันก็เลี้ยวแวบเข้ากำแพงไปเลยอ่ะ โอ้
Rampage.
เม็ดสองเม็ดก่อนล่วงเลย ผมชุบลอยไม่ได้ด้วยนะครับผม แล้วผมไม่มีโดนเช็คคนข้างในด้วยตอนนี้ ดูเหมือนว่าศัตรูจะมีสามตัวนะ นี่ไง เฮ้ยมันดันมาว่ะ อื้อหือ จะเล่นไงดีวะเนี่ยคอโด อู้เกือบตาย งานเข้าละอุ้ยยา
ไปตรงนั้น
อือหือดีที่ไม่โดน อือหือดีที่มันยิงไม่โดนครับผม
ไอ้เหี้ยเกมเด้งข่วย
ไม่งั้นไม่งั้นแย่
Killing spree.
เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ้
โอ มันยิงเปิดหัวผมอ่ะ ก็เลยเจ็บจัดเลยนะครับ
ทำไมเขาได้ส่งทีมมาเล่นคนเดียวอ่ะ
ตี้เต็มแล้วเนี่ยตี้เดิมไม่ใช่ตี้เต็ม
ทำไมเขาได้ส่งทีมมาเล่นคนเดียวอ่ะ
ฮะอยากสุ่มทีมไงเพื่อน โอเคชุดก็หมดละ
วันนี้แก stream อยู่ปะในไหนอ่ะ
ไม่ได้ stream ครับวันนี้เพื่อน
อ๋อ
มันตี้เดิมมันมาจัดการเพื่อนผมว่ะ สองตัวเรายิงไปได้ยังเหลือตัวหนึ่งนะครับผม
พีเอฟซีเขาดิ
อ๋อเราจะไปหาทางด้านของเพื่อนก่อนละกันนะ เพื่อนกันอยู่ไกลไกลนะครับผม
ไม่ผมเอะใจแล้วตั้งแต่เรื่องเกมมาเห็นเขามีตัววีอ่ะ
อ๋อมีตัว วี ก็เลยแบบแปลกใจ
ได้ยากนะพี่
ใช่ตัว วี ได้ยากมากเลย
แต่ผมงงอยู่ผมไม่รู้จักได้ไง
ไม่แปลกหรอกเพื่อนมีคนทำคลิปเป็นร้อยเป็นพัน
จริงป่ะพี่
ไม่แปลกที่จะไม่รู้จักเราหรอกเพื่อนเอ้ย
ไอดอน
คนเยอะมากเลยผมไม่รู้จะตรงไปอยู่ตรงไหนดีเดี๋ยวก็ดูตอนเนี้ย
เฉียงพี่จมอ่ะเฉียงพี่จมเขา ได้ยินได้ยินได้ยิน
เพื่อนก็แบบ จะหาช่องอย่างเดียวเลยไม่เล่นเลย
ดีเลยอ่ะ
อะไรดีวะ
แล้วมันมาเจอกันได้ไงเนี่ยคอมกับมือถืออะ
เออ มันเจอได้ดิก็เป็น creator ไงเพื่อน เฮ้ยคอนโดดู อือหือ โหเกือบผมตาย ต้องหลบก่อนนะครับผมไม่งั้นแตก
อุ้ยเขาขยันชุบด้วยเอ้ย พอได้ ขนาดพอได้นะเนี่ย
อื้อหือ ยิงไม่ได้ว่ะ
พบศัตรูแล้ว
แล้วดูเดี๋ยวผมเล่นไม่ออกเลยเนี่ย
อุ้ย
Spree.
โอ้โหมีตัวอยู่บนยอดตรงนู้น
เอ้าทำไมเขาได้ดาวอ่ะ
โอ้โหมายิงหัวผมชุดเดียวตายเลย งานเข้าละแล้วเพื่อนจะชุบได้ไหมเนี่ยคอนโด ตายตรงนี้เลยนะผมศัตรูอยู่นู้นเพื่อนเลย
ศัตรูแล้ว
งานเข้าละ
ไอ้ยชุบเขาได้ปะดงดึงเขาได้ปะ
เฮ้ยดึงได้ดึงได้เดี๋ยวบอกก่อน เฮ้ยดึงได้เพื่อนไปไปขึ้นในตรงลมอ่ะไปขึ้นลมแล้วก็หันหน้ามาทางผมอ่ะ เบอร์หนึ่งอ่ะชุบได้นะ เบอร์หนึ่งเห็นลมป่ะเพื่อนข้างหลังอ่ะตรงตรงหน้าผาเพื่อน
ชุบ
โอเคเพื่อนไม่ได้ยิน
เอ้ยชุบเขาก่อนพี่เขาน่าจะต้องชุบเขาก่อนอ่ะเขาถึงจะคุยกับพี่ต้องชุบก่อนพี่ชุบก่อนเดี๋ยวเขาตาย
ผมเปิดมาอยู่ได้ยินไหมอ่ะไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยิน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 
อ้าวชุบได้เหรอเฮ้ยขอบคุณครับ อ๋อชุบตู้รอชุบตู้ แต่ชุบตู้มาผมไม่มีปืนเล่นนะเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพยายามเล่นให้เต็มที่แล้วกันเดี๋ยวเราเล่นโซนตู้ชุบก่อนเพื่อนอยู่ตรงนี้มีคนเนี่ยตรงบนหัวผมเห็นปะ ไอ้ตัวเนี้ยที่มันยิงผมอ่ะ
ผมไม่น่ารอดอ่ะผมโดนลุมอยู่น่ะ
โอเค
โอ้ อ๋อเยอะไป
มันมีคนอยู่บนหัวผมอ่ะ จะขึ้นไปฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ย
สวย
โอเคเพื่อนมันตายแล้วเพื่อนคนนี้ตายเลย
ตายเลยครับพี่
เดี๋ยวผมเอาเหรียญลงไปช่วยเพื่อนให้นะแป๊บนึง
แต่ครับ
รอแป๊บ
อ่าพี่แน็กได้ยินไหมพี่
ได้ยินครับได้ยิน สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้ไม่ได้ stream เหรอพี่สวัสดีครับพี่
ไม่ครับวันนี้ไม่ได้ stream ครับผม
ทำไมอ่ะ
วันนี้ตื่นสายครับก็เลยไม่ได้ stream
อันนี้คือมาเล่นแก้เหงาหรือว่าไงครับพี่
มาเล่นแก้เหงาครับ มาซ้อมมืออ่ะ
อืม
โซโล่ตัวไหนได้บ้างครับ
ฝีมือแบบ ฝีมือแบบ อ่อนด้อยเกินก็เลยต้องมาซ้อมหน่อย ลงบนยอดได้นะมันมีปืน
ไปตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ผมโดน
เฮ้ยมีคนมา
ไม่มีปืนเล่นเลยตอนนี้
ตรงไหนยิงอ่ะ
ตรง
น่าจะข้างบนครับพี่ข้างบนข้างบนครับพี่
พบศัตรูแล้ว
ข้างบนไหนอ่ะ
เอ่อบนบนบน ตรงจานครับพี่
เอาบนจานเหรอ
เฮ้ยตรงจานอ่ะพี่
ครับใช่ครับพี่
เฮ้ยมันดีดไป
โดดแล้วโดดแล้วพี่
มันมาหาผมแล้วมันมาหาผมแล้ว
หาใครอ่ะ
ดาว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 ไม่ดาวสวยดาว
สวยดาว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 
Killing spree.
โอ้ยิงทั้งหมดแม็กเลยไม่ดาวได้ไงอ่ะ
อุ้ย skin สกายเลอร์โคตรเท่ เออเมื่อกี้ผมยิงเม็ดเดียวแตกอ่ะสกายี่สิบ damage ตึงๆ
ขอบคุณนะ
ผมยิงหมดแม็กเลยโอ้ยปืนไม่มีด้วย
เฮ้ยตัวนู้นมีคน
พบศัตรูแล้ว
แท็กไปละ
แต่ผมตกมาข้างล่างพี่
ฮะ อ๋อมันดาวง
Killing spree.
อ๋อตกไปข้างล่างเหรอเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนอยู่ในวงเพื่อนสู้ๆนะ
ครับพี่
นั่นไงเพื่อนสู้มันได้สบายบือ อันนี้ผมมารีวิว skin สกายเลอร์เฉยเพื่อน skin เจ็ดปีอ่ะเพื่อนรับยัง skin ฟรีด้วย
อู้ คิวอะไร
skin skill มันอ่ะเพื่อนรับมายัง
Spree.
เฮ้ยไอวอนนั่นเหมือนจะมีคนว่ะเพื่อน
อ๋อ skill อันนั้นไงพี่ skill สกายเลอร์
เฮ้ยมันอยู่บนหินพี่ยิงผม
เฮ้ยปลาไม่ถึงว่ะรุนระยะ
ลงมาข้างล่างแล้วลงมาข้างล่างแล้ว
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ผมลงไม่ได้ดิ ผมไม่มีปืนนั้นชิบหายแล้วโดดลงมาด้วย
ผมไม่มีเหรียญผมไม่มีประตู warp ให้อ่ะ ผมไม่มีเหรียญซื้อประตู
พี่พี่ลงมาช่วยผมเดี๋ยวปะอุ้ยชิบหายแล้วผมดาว
warp อ่ะ ไหนใครดาว
อื้อหือเล่นยากอะพี่ข้างล่างอะ
อ้าวตายแล้ว
จริง
มันอยู่ตรงไหนอะครับเพื่อน
มันดักหน้าปั๊มข้างล่าง ข้างล่าง
Team Wipeout.
สวย ผมเล่นไม่ออกเลยตานี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ผมมีสกายเลอร์กดดันด้วย skill
Team Wipeout.
เหลือตัวเดียวเพื่อนอยู่ใต้เท้าเราเลย เห็นละ โอ้โหโคตรเบาต่อโปรตัวนี้ เรียบร้อย ไว้เจอกันนะครับไปรุ่น